เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีวิวภูเขาท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่ครับอยู่บนพื้นที่สูงครับวิวภูเขาติดภูเขาเลย น้ำไม่ท่วมแน่นอน อาณาเขตชัดเจนครับมีรั้วรอบขอบชิดพื้นที่กว้างขวางเลยเดียวครับมีรั้วรอบทั้งหมดเลย มีสระน้ำมีพื้นที่เอาไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนกันได้อีก วิวภูเขาล้อมรอบครับสวยงามมากที่อยู่บนที่สูง บรรยากาศดีโปร่งโล่งสบายพื้นที่สองไร่ครับ ในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้นเองที่โฉนดนะครับสองไร่หนึ่งล้านสองแสนบาท พร้อมกับสิ่งปลูกสร้างและก็บ้านนะครับเป็นระบบ น้ำประปาน้ำโซลาร์เซลล์ครับมีแทงน้ำมีระบบน้ำให้พร้อมตามนี้เลย มีตู้คอนเทนเนอร์บวกแอร์หนึ่งห้องนะครับพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวอีก รั้วรอบขอบชิดอาณาเขตชัดเจน แล้วก็มีชุดโซลาร์เซลล์ชุดเล็กสำหรับควบคุมระบบไฟด้วยครับแทงน้ำหอคอย มีครัวด้านนอกให้หนึ่งหลังนะครับห้องเก็บของอีกหนึ่งหลัง ที่ดินด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับด้านหน้าเป็นถนนลาดยางครับ ด้านหน้านู่นนะครับ ห่างจากตลาดนัดสี่แยกวังเพิงแค่สิบสองกิโลห่างอบตหกกิโลครับห่างตลาดสดสิบสามกิโลห่างโรงพยาบาลสิบเอ็ดกิโล ที่ดินราคาย่อมเยาครับทำเลดีบรรยากาศดีด้านหน้าตัวที่นี่เป็นถนนลาดยาง สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ แปลงนี้อยู่ลพบุรีนะครับโคกสำโรงลพบุรีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ